สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะมาเล่าการ์ตูนเก่าเรื่อง Urotsukidoji New Saga หรือตำนานโคตรเทพภาครีเมคตอนที่ 1 นะครับ เมื่อ 300 ปีก่อนหน้านี้ที่อาณาจักรมนุษย์สัตว์อสูร อามาโนะตัวเอกของเรื่องกำลังจะถูกประหารชีวิต พรุ่งนี้เขาจะต้องถูกตัดหัว อามาโนะนั่งนึกถึงวันเกิดตอนครบรอบ 10 ขวบของเขา วันนั้นเป็นวันที่พ่อของเขาต้องออกไปนำทัพทำสงครามตามคำสั่งของพระราชา แล้วก็ไม่ได้กลับบ้านมาอีกเลย นับตั้งแต่วันนั้นอามาโนะก็เลยต้องใช้ชีวิตอยู่คนเดียวและเขาก็ใจแตก กลายเป็นอาชญากรที่ทำเรื่องผิดกฎหมายมากมายเป็นภูเขา จนต้องได้มารับโทษประหารในวันนี้ แล้วอยู่ๆประตูห้องขังก็ถูกเปิดออกก่อนที่จะถึงเวลาประหาร แล้วคนที่เดินเข้ามาก็คือเจ้าหญิงที่เคยคบหากับอามาโนะมาก่อน อามาโนะก็เลยคิดว่าเจ้าหญิงยังคงรักเขาอยู่ แล้วเธอก็คงจะมาช่วยเขาคงจะมาแอบปล่อยตัวเขา อามาโนะก็เลยแซวไปว่าเจ้าหญิงท่านทนเสน่ห์ของข้าไม่ไหว ก็เลยปล่อยให้ข้าตายไม่ได้ใช่ไหมล่ะ แล้วอามาโนะก็โดนเจ้าหญิงตบเพราะเจ้าหญิงไม่ได้มาเพราะเหตุผลนั้น เจ้าหญิงบอกว่าโชคดีที่อามาโนะเป็นลูกครึ่ง อามาโนะเป็นครึ่งมนุษย์อสูรครึ่งปีศาจที่มีพลังสูงกว่ามนุษย์อสูรและก็ปีศาจทั่วไป องค์ราชาพ่อของเธอก็เลยมีข้อเสนอมาให้ พอลูกสาวได้เกริ่นนำแล้ว องค์ราชาก็ได้เดินเข้ามาพูดคุยกับอามาโนะ องค์ราชาถือสร้อยคอประจำตัวของพ่ออามาโนะมาด้วย องค์ราชาบอกว่าพ่อของอามาโนะเป็นนักรบที่ยิ่งใหญ่แล้วก็น่านับถือมาก ไม่นึกเลยว่าลูกชายของเขาจะทำตัวแบบนี้ แต่ตอนนี้โอกาสที่อามาโนะจะกู้ชื่อเสียงของวงตระกูลกลับคืนมาได้มาถึงแล้ว องค์ราชาบอกว่าตามคำทำนายของพ่อเฒ่าหน้าเหี่ยวนักพยากรณ์ อีกไม่นานเทพเหนือเทพราชาแห่งเทพที่มีชื่อเล่นว่าโคตรเทพจะมาจุติที่โลกมนุษย์ โคตรเทพอาจจะเป็นเทพผู้สร้างสรรค์หรือเทพผู้ทำลายล้างก็ได้ ถ้ามีคนชักนำโคตรเทพไปในทางที่ถูก โคตรเทพก็จะนำพาสันติสุขมาสู่โลกใบนี้ แต่ถ้าโคตรเทพถูกชักนำไปในทางที่ผิด โคตรเทพก็จะนำพาหายนะมาสู่ทุกชีวิตบนพื้นพิภพ แล้วพอฟังมาถึงตอนนี้อามาโนะก็หันไปถามองค์ราชาว่าเป้าหมายของท่านคือจะให้ข้าไปตามหาโคตรเทพให้เจอก่อนพวกปีศาจอย่างนั้นหรือ องค์ราชาตอบว่าใช่พร้อมกับปลดโซ่ตรวนให้กับอามาโนะ แล้วอามาโนะก็ถามต่อว่าถ้าข้าทำสำเร็จท่านจะอภัยโทษให้ข้าใช่ไหม องค์ราชาตอบว่าใช่ อามาโนะก็เลยเจรจาเพิ่มเติมว่าถ้าข้าทำได้ข้าขอไม่จ่ายภาษีด้วยได้ไหม แล้วถ้าเป็นไปได้ขอใช้น้ำใช้ไฟฟรีไปตลอดชีวิตด้วยนะครับ แล้วพอมาถึงตอนนี้องค์หญิงก็เหลืออดแล้วก็ตะโกนบอกว่ามันมากเกินไปแล้วนะ อามาโนะยิ้มแล้วก็พูดว่าข้าก็ขอไปอย่างนั้นแหละ จริงๆแล้วงานนี้ข้าอาจจะไม่มีชีวิตรอดกลับมาก็ได้ อามาโนะหันไปทางองค์ราชาแล้วก็ถามว่าจริงไหมครับท่านองค์ราชา ราชาไม่ตอบแต่อามาโนะก็ไม่ได้สนใจ อามาโนะบอกว่ายังไงพรุ่งนี้ข้าก็จะต้องถูกประหารชีวิตอยู่แล้ว ต่อให้เป็นภารกิจที่อันตรายแค่ไหนมันก็คุ้มที่จะเสี่ยง แล้วอามาโนะก็พูดด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจสุดๆว่าข้าจะไปเอาตัวโคตรเทพมาให้ท่านเอง แล้วอามาโนะก็ขี่ไดโนเสาร์บินได้เดินทางไปที่โลกมนุษย์ ซึ่งก็อาจจะเป็นเพราะว่าอามาโนะยืนอยู่บนหลังไดโนเสาร์มันก็เลยดูน่ากินมากกว่าปกติ ตอนบินผ่านทะเลพอปลาตัวใหญ่เห็นมันก็เลยจะมากินอามาโนะ แต่อามาโนะก็ใช้วิชาเข็มแสงพันเล่มโจมตีใส่ปากปลาแล้วก็หนีรอดจากการถูกเขมือบมาได้ หลังจากนั้นเจ้าหญิงก็โทรมาถามว่าโอเคอยู่ใช่ไหมเพิ่งออกเดินทางไปได้ไม่เท่าไหร่ก็เกือบจะเอาชีวิตไม่รอดซะแล้วแบบนี้จะไหวไหมเนี่ยอามาโนะก็เลยแซวกลับว่าที่โทรมาถามเนี่ยจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าเป็นห่วงข้าลึกๆแล้วเจ้ายังรักข้าอยู่ใช่ไหมซึ่งการสนทนานี้ทีมงานคนอื่นก็ได้ยินเล่นเอาเจ้าหญิงถึงกับหน้าแดงเลยอามาโนะขี่ไดโนเสาร์จนมาเจอกับประตูมิติที่จะส่งเขาไปที่โลกมนุษย์แต่ตอนนี้สภาพอากาศมันเลวร้ายมากอามาโนะถูกฟ้าผ่าจนสลบแล้วก็ร่วงตกลงมาจากหลังไดโนเสาร์เจ้าหญิงตะโกนเรียกชื่ออามาโนะแล้วเขาก็ได้สติขึ้นมาก่อนที่จะตกลงไปในน้ำทะเลพอดีอามาโนะบินต่อด้วยตัวเองเข้าไปในประตูมิติแล้วเจ้าหญิงก็ยิงลำแสงพลังงานใส่ประตูเพื่อที่จะส่งอามาโนะไปที่โลกมนุษย์
7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0.
Fire!
อามาโนะหมดสติไปในระหว่างการเคลื่อนย้ายข้ามมิติ แล้วเขาก็ฝันถึงตอนเด็กตอนที่เขาเจอกับองค์หญิงครั้งแรกที่หน้าหลุมศพของพ่อเขา แล้วตอนนี้อามาโนะก็รู้สึกตัวขึ้นมา เขาพบว่าตัวเองกำลังอยู่ในความมืดมิดที่ว่างเปล่า อามาโนะงงมากว่าตอนนี้ตัวเองกำลังอยู่ที่ไหน แล้วสักพักเขาก็ถูกแสงสว่างดูดกลืนเข้าไปแล้วเขาก็สลบไปอีกครั้ง อามาโนะรู้สึกตัวขึ้นมาอีกทีต่อหน้าราชินีแห่งโลกปีศาจ ราชินีกางปีกออกมา ซึ่งปีกของเธอก็เป็นเหมือนปีกนกที่ดูงดงามมาก สรุปคืออามาโนะโผล่มาผิดที่ ราชินีก็เลยช่วยสงเคราะห์ส่งอามาโนะไปที่โลกมนุษย์ให้ ก็ไม่แน่ใจว่าจริงๆแล้วเป้าหมายของเธอคืออะไร แต่ตอนนี้อามาโนะก็ได้มาถึงโลกมนุษย์โดยปลอดภัยแล้ว จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาเล่าเรื่องของเด็กหนุ่มมัธยมปลายที่มีชื่อว่านากุโมะ นากุโมะบอกว่าเพื่อนเก่าสมัยวัยเด็กที่มีชื่อว่าโอซากิที่ไม่ได้คุยกันมาหลายปี อยู่ๆก็เขียนจดหมายมาหาว่าให้มาดูเขาแข่งกีฬา ซึ่งนากุโมะก็พอจะเข้าใจได้ว่าทำไมที่ผ่านมาโอซากิถึงไม่เคยติดต่อมาเลย ตอนเด็กๆ ถึงแม้พวกเขาจะมีอะไรคล้ายๆกันแต่โตมาพวกเขาแตกต่างกันมาก โอซากิเป็นคน popular หัวก็ดีเล่นกีฬาก็เก่ง แต่นากุโมะเป็นคนไม่ได้เรื่องไม่เอาไหนสักอย่าง นากุโมะรู้สึกเขินๆที่จะมาคนเดียวเขาก็เลยชวนเพื่อนในวัยเด็กอีกคนที่มีชื่อว่าอาเคมิให้มาเป็นเพื่อนด้วย พออาเคมิมาถึงที่นัดหมายทั้งคู่ก็จะเดินเข้าไปในสนามแข่ง แล้วในระหว่างนี้ก็มีผู้หญิงคนหนึ่งเดินลงมาจากรถลิมูซีนพอดี ผู้หญิงคนนี้คือแม่ของโอซากิ แม่ของโอซากิเป็นนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จมาก ส่วนผู้ชายที่เดินตามหลังมาก็คือพ่อของโอซากิที่ทำงานเป็นเลขาของแม่โอซากิอีกที พอมาถึงสนามแข่งก็มีนักข่าวมาสัมภาษณ์แม่ของโอซากิเลย แล้วพอออกกล้องจากหน้าตาที่ดุดันก็เปลี่ยนมายิ้มแย้มทันที มืออาชีพมากๆรักษาภาพลักษณ์สุดๆ แล้วที่หน้าสนามแข่งอามาโนะกับคุโรโกะสมุนคู่ใจก็กำลังมาขายทาโกยากิอยู่ อามาโนะเอาเนื้อพวกปีศาจที่เขาล่ามาได้มาทำเป็นไส้ทาโกยากิ ต้นทุนก็เลยต่ำเขาก็เลยทำกำไรได้เยอะ ซึ่งอามาโนะเองก็กำลังรอดูการแข่งขันของโอซากิด้วย คนดูมาพร้อมแล้วแต่นักกีฬายังไม่มาเลย ที่ห้องของชมรมมวยยูริผู้จัดการชมรมมาบอกกับโค้ชว่าใกล้จะได้เวลาแข่งแล้วแต่โอซากิยังมาไม่ถึงสนามเลย โค้ชก็เลยโกรธมากๆที่หลังๆโอซากิชอบทำอะไรตามใจตนเอง ส่วนยูริเธอก็เดินออกไปตามหาโอซากิ แล้วเธอก็เห็นว่ามอเตอร์ไซค์ของโอซากิมาจอดอยู่ในที่จอดรถแล้ว แล้วยูริก็เดินมาเจอว่าโอซากิกำลังเข้าห้องน้ำอยู่ เพราะยูริแอบชอบโอซากิอยู่ เธอก็เลยไม่ได้ต่อว่าอะไรที่เขามาสายยูริบอกว่าเอาชนะให้ได้นะ แล้วโอซากิก็บอกว่าแน่นอนอยู่แล้ว ก่อนจะแข่งโค้ชบอกโอซากิว่าไม่ต้องรีบปิดเกมฝ่ายนั้นไม่ค่อยอึดให้ถ่วงเวลาไปเรื่อยๆ พอคู่ต่อสู้เหนื่อยแล้วค่อยเผด็จศึก โอซากิไม่ได้ตอบอะไร โอซากิหันไปถามยูริว่าเธอมีนาฬิกาไหมแล้วพอเธอชูขึ้นมา โอซากิก็บอกว่าเขาจะจบแมตช์นี้ภายใน1นาที แล้วก่อนจะขึ้นชกโอซากิก็หันมามองทางนากุโมะแล้วนากุโมะก็คิดในใจว่าโอ้โห ตอนนี้โอซากิดูเปลี่ยนไปมากเลยทั้งที่ตอนเด็กๆเป็นคนขี้แยเหมือนกันแท้ๆแล้วนากุโมะก็นึกถึงตอนเด็กโอซากิเป็นลูกคุณหนูบ้านรวยมาก แต่พ่อแม่ไม่ค่อยมีเวลาให้แล้วเขาก็ไม่ค่อยมีเพื่อน ตอนปาร์ตี้งานวันเกิดของโอซากิมีแต่นากุโมะคนเดียวที่มางาน อาหารเยอะแยะเค้กอย่างใหญ่ แต่กินกันแค่2คน แต่โอซากิก็ยังยิ้มได้เพราะอย่างน้อยๆก็ไม่ต้องฉลองงานวันเกิดคนเดียว ทั้งคู่มาเปิดกล่องของขวัญด้วยกัน แล้วของขวัญวันเกิดที่พ่อของโอซากิให้มาในปีนี้ก็คือนวมชกมวย2คู่ ทั้งสองคนก็เลยเอามาใส่แล้วก็ต่อยมวยเล่นกัน แล้วโอซากิก็ถูกนากุโมะชกจนลงไปนอนร้องไห้ แล้วสักพักนากุโมะก็ร้องไห้ตามออกมาแบบไม่มีเหตุผล แล้วพอการแข่งขันเริ่มขึ้นโอซากิก็เยาะเย้ยคู่ต่อสู้ด้วยการหลบอย่างเดียวไม่โต้ตอบ
Takasugi charges right In. But Ozaki keeps his opponent at bay. Excellent footwork.
Wow!
I guess there's no doubt that Osaki's moves were something else.
Takasugi.
แต่พอใกล้จะครบ1นาทีโอซากิก็พุ่งไปต่อยคู่ต่อสู้อย่างสุดแรงแล้วก็สามารถเอาชนะน็อกไปได้ โอซากิใช้เวลาไปประมาณ 58 วินาที ตอนนี้คนที่เชียร์โอซากิก็ร้องเฮกันลั่นสนาม ขนาดแม่ของเขาที่เป็นคนพอใจกับอะไรยากก็ยังเอ่ยปากชม แล้วคุโรโกะที่ดูถ่ายทอดสดผ่านทางทีวีอยู่ก็บอกอามาโนะว่าโอซากิเก่งขนาดนี้สงสัยเขาต้องเป็นโคตรเทพกลับชาติมาเกิดแน่ๆบอส แต่อามาโนะไม่คิดแบบนั้นคุโรโกะก็เลยโดนอามาโนะเอากระทะตีหัว อามาโนะบอกว่าฉันตามหาโคตรเทพมาตั้งหลายร้อยปียังหาไม่เจอ แล้วแกจะมาหาเจอก่อนฉันได้ยังไง แล้วถ้าเก่งแค่นี้จะเป็นโคตรเทพ ในโลกนี้คงมีโคตรเทพเป็นร้อยคนแล้ว เพราะนักมวยที่เก่งกว่านี้ก็มีตั้งเยอะ หลังการแข่งโค้ชเอาดอกไม้มาให้โอซากิแล้วก็พูดชมเขาอย่างเยอะ แต่โค้ชกลับถูกโอซากิกระชากคอเสื้อแล้วก็ตะคอกใส่ว่าไม่ต้องมาชมผม ผมไม่ได้ทำเพื่อโรงเรียนหรือเพื่อชมรม แต่ผมทำเพื่อตัวผมเอง จากนั้นโอซากิก็เดินออกไปจากห้องพักนักกีฬา และเขาก็ได้เจอกับนากุโมะที่มารอทักทาย นากุโมะเองก็คิดจะชมโอซากิเหมือนกัน แต่พอเขาได้ยินการสนทนาเมื่อกี้เขาก็เลยไม่กล้าพูดออกมา เขาได้แต่ยืนโบกมือทำหน้าแย่ๆ โอซากิยิ้มอ่อนให้แล้วก็บอกว่าครั้งหน้าก็อย่าลืมมาดูอีกนะ แล้วเขาก็เดินจากไปในสไตล์แฟชั่นการแต่งตัวแบบไม่ติดกระดุมเสื้อ แล้วเขาก็เดินสวนกับคู่แข่งที่เคยเอาชนะเขามาได้เมื่อปีที่แล้ว ตอนที่เขายังไม่เจนสนาม ตอนที่เขาเพิ่งลงแข่งครั้งแรก แล้วโอซากิก็แว้นมอเตอร์ไซค์ออกไปจากสนามพร้อมกับแฟนสาว ยูริเหมือนพยายามจะมาพูดอะไรบางอย่างด้วย แต่เขาก็ไม่สนใจ แล้วโอซากิก็นึกถึงคำพูดของคุณหมอที่บอกว่าด้วยโรคร้ายที่เขาเป็นอยู่ เขาไม่ควรที่จะเล่นกีฬาหนักๆ อย่างเช่นชกมวยอีกต่อไปแล้ว โอเคครับ และแล้วตำนานโคตรเทพรีเมคตอนที่ 1 ก็ได้จบลง โอซากิจะใช่โคตรเทพหรือไม่ แล้วโรคร้ายที่เขาเป็นอยู่คืออะไรกันแน่ ก็ไปหาคำตอบกันได้ในตอนต่อไปนะครับ ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ
Isn't she wonder how I leave you? There's no tears, tears, my love, humble cries anymore. Now I leave you. I am perfect sight for another one, and I, you and I believe everyone talks to me. If I like more than one.